สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Guardian นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Shelter ทู นะครับหลังจากใครใครเคยดู Shelter ภาคแรกมั่งนะครับมันไม่ต่อกันหรอกนะฮะใครอยากย้อนไปดูก็ไปดูใน play playlist ผมนะครับจะมี Shelter ภาคแรก ภาคแรกเราจะเล่นเป็นตัวที่มีชื่อว่า Honey Badger นะครับสำหรับ Shelter สองเนี่ย ถ้า ผมอ่านมาไม่ผิดนะ Shelter สองเนี่ยจะเล่นเป็นแมวป่านะครับครอบครัวแมวป่าครอบครัวหนึ่งนะครับที่เราต้องเล่นเป็น แม่ของครอบครัวนี้นะครับเพื่อนำพาลูกๆไปยังแหล่งอาหารนะครับแล้วพาไปยังที่ที่ปลอดปลอดภัยนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเราจะรับบทเป็นแมวป่าครอบครัวนี้ยังไงจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไป new game กันเลย นะครับ โอ้ตอนโหลดยังเป็นลูกแมวนะครับ เป็นแมวป่าเป็นอะไรที่มุงมิงมากแต่ผมไม่รู้ว่า จะเสียน้ำตาเหมือนภาคแรกหรือเปล่าภาคแรกแม่งโอ้ โคตรร้องไห้เลย Mother Lynx แม่ของเจ้าแมวป่า lynx ได้ทำการตั้งท้องและกำลังหารังเพื่อทำการคลอดลูกแต่ทว่าค่ำคืนนี้มันช่างหนาวนักและมีความน่ากลัวจากนักล่าที่กำลังจะจัดการเธออยู่ โอ้ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยมันอันตรายมากจากนักล่า ตัวอื่นๆนะครับ โอ้เชิด แย่แล้ว อันตรายอย่างนี้จะรอดไหมเนี่ย ผมไม่อยากให้มันเป็นไรไม่อยากให้แบบเฮ้ยเชี่ย ฮัลโหล ไปไหนอะ อะไรวะ วิ่งได้ไหมอะวิ่งวิ่งไม่ได้ว่ะ shift space โอเคโอเคโอ้โหเพิ่งป่านนี้เพิ่งจะมาบอก เฮ้ยเชี่ยเอ้ยหมาป่านี่ว่ะ โอ้ละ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  ข้างหน้านั่นเป็นอะไรกระต่ายเหรอ โอ้ย บอส อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง วิ่งเรากูวิ่งเรา โอ้โหมันวิ่งกันน้ำหน้าน้ำหน้า น้ำหน้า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 ไม่ไม่ไม่ กลับบ้านทางไหนไม่รู้เหมือนกัน โอ้มันตามมาโอ้โหข้างหลังข้างหลังไม่กล้าหันหลัง ไม่หันกูไม่หันไม่หันไม่หันมามามาไปกระต่ายกระต่ายกระต่ายทำไมกระต่ายกระต่ายตายทำไมกระต่ายกระต่ายแดกอ๋อเออเออ space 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 อ๋อ space space เอามามาวิ่ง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 อ๋อ โอ้ วิ่งสิ ไม่ใช่ว่ามันจะพ้นแล้วเหรอ พ้นแล้วใช่ไหมตอนเนี้ยไอ้ยาไอ้ยา พ้นแล้ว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 โอ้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  โอ้ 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 เป็นไงต่อวะ ในค่ำคืนนี้เอง ดวงดาวได้กระซิบกระซาบบอกเจ้าแม่แมวป่าตัวนี้ มันกระซิบอะไรเราวะ ดาวเหรอ โอ้โอ ดาวอะไรนะนั่น คือตอนนี้เจ้าตัวนี้นะครับ มันท้องอยู่นะฮะ ท้องอยู่ เราต้องหาที่คลอดลูกว่างั้น ให้ตามดวงดาวไปอ่ะ เมื่อกี้มัน เอ่อ มันเหมือนกำลังจะบอกอะไรเราสักอย่างหนึ่ง โอเค ผมลองวิ่งตามเจ้าดวงดาวที่อยู่บนไอ้พวกนี้ไปก่อนแล้วกัน ฮัลโหล โอเค โอเค วิ่งตามดาวไป ตามไป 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 โว้ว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 ผมพยายามดูท้องฟ้าอยู่นะ มันเป็นดาว <laughs> แม่งโยงให้เรียบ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 ร้อยเลยนะครับ มันก็สวยงามดีนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราเราจะออกนอกลู่นอกทางไปแล้ว <laughs> มากกันไปแล้ว มากกันไปแล้ว โอเค ตามไปข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ตอนนี้เราปลอดภัยจากพวกหมาป่าแล้ว ตอนแรกแม่งเชี่ยสยองขวัญมากเลย คือแบบ เหมือนแบบเรากำลังว่ายน้ำแล้วมีฉลามกับจระเข้สองสามตัว ตามอยู่ข้างหลัง คุณพระช่วย นี่ผมมาสุดแล้วนะ ฮัลโหล ไอ้ย่า ดวงดาว นั่นคืออันหยัง ตอนนี้เหมือนกับว่าเราได้ที่คลอดลูกแล้วอ๋อปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว Shelter two ว้าว โอ้ ตอนแรกแม่ง ตื่นเต้นแทบตาย โอเค เจ้าแมวน้อยปลอดภัยแล้วนะครับ ผมขอเรียกแมวน้อยแล้วกัน ดูน่ารักมุงมิง ฟุ้งฟิงกระดิ่งแมว เหลือเกิน อ่ะปะ ฮัลโหล ตาใช่ไหม หืม เหมือนกำลังคลอดลูกอยู่หรือเปล่า อ่า นั่นไง ใช่เลย กี่ตัว สามตัวเหรอ สี่ตัว โอ้โห คลอดลูกแล้ว วู้ โอ้ น่ารัก น่ารักจุง น่ารักมากเลยอะเธอ อู้มีหาวด้วย อู้ยอยากเอานิ้วเข้าไปแหย่ร่องฟัน อุ้ยน่ารักอะ นี่ขนาดภาพแบบออกแนวแบบอาร์ตๆนะครับ น่ารักขนาดนี้เลย โอ้ น่ารักมากเลยอะ ไอ้ยา ผมมีบอกชื่อเราด้วยนะครับ อ่า อินนาโบย่า โซดา เคอร์ วาวิ อ๋อ ไม่ไม่ให้ให้ตั้งให้ตั้งชื่อได้นี่หว่า ตัวแม่ตัวแม่ชื่ออินนาตั้งตั้งไม่ได้เหรอ อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรดี ชื่อว่า อ่า อะไรดีวะ ตัวสีแดงนะครับ ตัวตัวสีแดงควรจะเป็นผู้หญิง ชื่อว่าแอนนา นั่นไง อันนี้ นี่ไง โคเซนคิลเลอร์จอน <laughs> สเต <laughs> สเตฟาน เออ สีสี เฮ้ย สีดำนี่ชื่อสเตฟานดีกว่า F A N สเตฟาน ส่วนอันนี้ สเตฟานี เออ อุ้ย ชื่อเต็มว่ะ อืม ซาร่า ไม่เอา ไม่เอา แอนนา จอห์น สเตฟาน แล้วก็ อืม งำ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  อะไรดีวะ อืม คิดชื่อแม่งยากมากเลยครับ แม่งยากกว่าแบบ ยากกว่าทุกสิ่งบนโลกนี้นะครับ เอ่อ อุ้ยเชี่ย นี่เลย ออโรรา อืม ออโรรา แอนนา จอห์น ไอตัวนี้ควรชื่อชื่อจอห์นนะ เอ้ย ผมมีปัญหากับสีแล้ววะ จอห์น ออโรรา นะครับ เราเปลี่ยนเพศให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค ออโรรา แอนนา จอห์น สเตฟาน โห ชื่อแม่งอินดี้มาก ไอตัวแม่เปลี่ยนไม่ได้ อินนะ โอเค เราตั้งชื่อให้เหล่าเหล่าลูกๆน้อย ลูกๆมีสี่ตัว ผมกลัวคือแบบ ตอนเชล Shelter ภาคแรกผมก็พาลูก อ๋อ ตายไปตัว ตายไปกี่ตัววะ คือแบบ ไม่ไหวเลยนะครับ การที่แบบอะไรอย่างงี้ ตอนนี้เธอได้เข้าสู่โลกอันกว้างใหญ่ดินแดนที่เต็มไปด้วยเหยื่อที่จะเลี้ยงดูเจ้าหนูที่หิวโหยของเธอ ซึ่งยังไม่แข็งแรงพอที่จะออกจากรังที่แสนจะอบอุ่นได้ อบอุ่น โอเค เราต้อง อ่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วต้องหาอาหารบ้างหรือเปล่า คือต้องหาอาหารมาเลี้ยงลูกเราตั้งสี่ตัวเนี่ย ตอนนี้บรรยากาศก็อึมครึม เอ้ยจ้า ลูกน้อย อ๋อกำลังนอนอยู่ ผมผมรู้สึกว่า เอ่อ เซนซิทีฟเรื่องกล้องมันช้าไปหน่อย โอเค มันโอเคขึ้นยังวะ แต่รู้สึกว่าเซนซิทีฟ โว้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  เฮ้ย ผมเห็นดาวดาว ให้เราไปไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย กระต่ายกระต่าย ฮัลโหล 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 กระต่าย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  อ๊บ ไอ้ดังปึ๊กนี่คืออะไร เอ้า โฮลี่ อ่า วิ่งชนตายห่าเลย เดี๋ยวก่อน ไอ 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 บ้านเราอยู่ไหน อ๋อ นั่น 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 ไอขีดข้างๆมันคืออะไรวะ ขีดข้างๆมุมซ้ายล่างอะมันคืออะไรวะ อะ ความหิวเหรอ ไม่รู้เว้ยเฮ้ย เฮ้ย กูต้องขึ้นหรือกูต้องลงวะเนี่ย โอเค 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 เอาดิ กินดิ เออ กินแล้วจ้า โอ้ย เกล็ดนี้มันคือเกล็ดความหิวหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่ะ คลิกเมาส์ขวามันคืออะไรอ่ะ อ๋อ คือดูแผนที่หรือเปล่า อุ้ยบรรบรรยากาศเริ่มแบบพระอาทิตย์แม่งยิ้มแฉ่งมากเลย <laughs> รู้สึกว่าเกมภาคนี้มันเร็วมากเลยนะ เพราะว่าเราเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า เออไม่ใช่ชื่อว่า เอ้ย กูเห็น กูเห็นละ Come on rabbit Come on rabbit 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 Hello rabbit ฤดูเปลี่ยนไวมาก ปรับตัวไม่ทัน Rabbit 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 อึ๊บอึ๊บ Rabbit เออ โอเค ลูกเรา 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 ไกลมาก ไกลมาก เราต้องเรียกลูกเราตามไปหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ แต่รู้ว่ากระต่ายเต็มเลย อ๋อ ไอ้เกตข้างๆคือความหิว เอ้ย ไม่ใช่ความพลังวิ่งของของเรา ผม ผม ผมก็นึกว่าอะไร ผมก็นึกว่าความหิวของลูกเราก็แบบ โอ้โห ใส่เลยนะครับ โอเค รู้สึกว่าเราคาบได้ทีเดียวตัวแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไงถึงลูกถึงจะออกมาเหมือนกันนะ เหล่าลูกน้อย ฮัลโหล ฮัลโหล my baby โอ้โหน่ารักจังเลยเหมียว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  เอากิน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  กิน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  saving อิ่มแล้วเหรอ แต่มัน save แล้วอ่ะ เฮ้ยแสดงว่า เราสามารถทำอะไรไปต่อแล้วใช่ได้ได้ใช่ปะ ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวจะหาอาหารมาให้อีก ตรงนี้คือสัญลักษณ์ลูกของเรา ไอ้ตรงนั้นคืออะไร กระต่าย กระต่าย rabbit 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 ฮัลโหล ฮัลโหล เออ โอ้โหเต็มปากเต็มคำ เอามันมีสัญลักษณ์ที่ทำให้เราน่าจะบ่งบอกถึงการไปต่อ อันนั้นคืออะไรหิมะเหรอ ดินแดนหิมะ อันนั้นเป็นต้นไม้สามต้นคืออะไรอย่างวะ โอเค เดี๋ยวผมไปให้อาหารลูกอีกทีหนึ่งแล้วก็จะวิ่งไปที่ต้นไม้สามต้น ไอ้ชาติด ตอนนี้ผมเป็นห่วงลูก เป็นห่วงลูกมาก แล้วเราจะลูกทำไมวะ มันจะมีควบกล้ำหาอะไร ไม่ หิวใช่ไหม แบ่งแบ่งกันกินเนาะ อ๋อ ให้อาหารจนแบบว่ามันออกมาตามเราได้แล้ว ว้าว ออกมาแล้วครับผม ออกมาแล้วครับผม จิกิ้ว ออกมาแล้วครับผม อุ้ยน่ารักอ่ะมุ้งมิ้ง อย่าตายนะ อย่าเป็นอะไรไปนะ หลายๆ part เนี่ย เสียวมากเลยอ่ะ โอเคท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวเออ พักไว้แค่นี้ก่อนนะกัน เดี๋ยวมาพบความมุ้งมิ้งกับ Shelter จะเดินเล่นทำไมล่ะ อยู่เป็นกลุ่มไว้ <laughs> จะ Shelter สองต่อนะครับ กับเจ้าแมว ป่าทั้งห้าตัว หวังว่ามันจะไม่สูญหายอะไรไป ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน อีกคือนอนซะงั้น อ้าว แม่งมาดูดนมด้วยว่ะ เออ ดีดีเนาะ เอาดูใจเลย เอา อ๋อ นั่ง นั่ง นั่งเฝ้า มุ้งมิ้งจังเลย ไปละ